โอ้โหถอด ไม่ดูเต็มหลังพานไก่เลย
โดนอีกแล้วคนนี้
นี่ดูพานไก่ครับอุ้ยเต็มหลังสุดยอดดังนี่โคตรดู สวัสดีครับผม พานเด็ดพามาหาตีผึ้งครับ วันนี้เป็นภารกิจช่วยเหลือครับผม พานนุติดต่อไปครับ
สวัสดีครับ
พานนุครับ ยังว่าเขาจะเก็บสตอนี่ผ่าน
ใช่แล้วครับ
เขาจะเก็บสตอ
ผึ้งอยู่กับต้นสตอ
ต้นนู้นครับ รังก็ถือว่าไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่เลยแหละรู้แล้วรังเชิงหนาจับได้ประมาณ2 อาทิตย์เขาบอก นี่ผมก็มาครับพานไก่ครับ
สวัสดีครับ
ไก่เขาน่ากินครับ ไปพานไก่ลุยเลย ไปพานนุลุย
ไปครับ
อยู่บนต้นสตอละแต่พานไก่กำลังตามมาครับ นู่นครับพึ่งอยู่นู่น ข้างบนนะครับ มือสั่น รังไม่ใหญ่เท่าไรครับ แล้วเราก็ไปลมควันจัดเลยครับผมรอลุ่นมะนามลุ่นล่างกันครับ มาถึงครับได้จุดครบกันครับ เดี๋ยวลุยกันเลย
อ้าวผ่านแอร์จุดคนแหละขอ จุดครบแล้วครับ
จุดควรหรือจุดครบ
ครบจุดควร นะครับพึ่ง
โอ้ลมแรงครับวะ
หน่อย หน่อยครับ เดี๋ยวอะไรเอ้า
บ้าลุยเลยลุยเลย ดาดควนเลยปะ
มาเลย อาจจะสวยนะลังไม่แก่แล้วก็ไม่รู้ได้ หมอรุ่นแก่เลยเว้ยนี่ ไม่ขยื่นเลย
เพราะว่าผึ้งช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้แหละครับ
นี่ดิ
ซ่อนรูปแท้ๆ โอ้โหถอด
ลังแก่ไหม
ถอดเลย
ตกใส่มือ เฮ้ยมันน่าสวยว่ะ
โอ้พิตาด้วยเอ้า
ตาดีแต่ว่า มันน่าสวย
หอมลุ่มเลย
ว่าแล้วเพิ่งอยู่ประมาณ15 วัน
แหมผิดขาดเนาะ โอ้ลำแล้วโอ้ยังดุเลย ดุเลยลำหัวปึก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 เลย
หอมใบจุดเลย นี่ทำไมมันดุแท้ แอปหลังรู้แล้ว ถ่ายด้วยแก
ไม่ดูเต็มหลังผ่านไกลเลย
โดนอีกแล้วคนนี้
นี่ดูพานไก่ครับอุ้ยเต็มหลัง ผมว่าเต็มหัว สุดยอดตรงนี้
อย่างนี้เหรอ
โคตรดู
โอ้
สักครู่สักครู่ อุ้ย ที่ลำมือแล้ว อุ้ยโดนหลังมือ แหม ดูจริงๆ
โอ้จัดการเลยปานโอ้น้ำแต่กระป๋องดี นี่ สวยงามสวยงาม โอ้โหเต็มหัวผ่าน แอดเลยครับ ดูครับรังนี่ ยอด ที่กันละนั่น ทำผมแล้ว อ้าวตัดเลยครับพร สวยงาม ตัดล่างออกเลยก็ได้ รอบนี้ให้พันแค่จับโอ้ ตัด สูง โอ้น้ำช้ำๆครับรังสวยๆน้ำใหญ่เนาะใช่
มันคืออยู่หัวหน้ำบ้าง
น่าจะได้ประมาณสัก ตัวตัวครับ โอ้ยตอดอีกแล้วของแม่แล้ว
สุดก่อนเลยแหละอันดับแรก
เอ้ย
เพราะว่าทำให้สุดนี่แม่มันแป๊บเดียวก็จับเต็มเลย
ยังเยอะอยู่นะ โอ้ผมอีกแล้วครับ เมื่อวานนี่ก็เรามา20วันนี้5-6แม่แล้วหมานจริงๆวันนี้ ช่วงนี้ เต็มเลย เอาเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันข้างล่างเลยครับ
เรียบร้อยครับผม
งามๆงอนำจำๆไปครับ
พอได้เยอะไปเดี๋ยวลงกันครับผม
หย่อนลง
โอ้โห งองดูครับเอ้ยโอ้ยโอ้ย ต่อยมือเขาแล้ว โอ้โห ไปไปไปออกออกออก เฮ้ยเต็มหัวเลย <laughs> โอ้ยเต็มหัวเลยครับ เอา สักครู่ครับผมออกกัน ลงมาต้องขับรถหนีมาบ้านพานนุกครับ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ได้เราจะกลมหนึ่ง นี่ดูผลงานครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ประมาณกลมหนึ่ง ลังก็ได้ยี่ดอกจัก8 ขีดเกือบโลไม่ต้องชั่งหัวมวนได้ พันไก่ทั้งหวัดโดนไป4แม่ผมมาโดนไปตัวหนึ่งกับนิ้วนางเลยครับ จ้วงนิ้วนางเลยครับ
มีจุดเป๋าอีก
โดนไปตัวหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับพานนุกคนโคราชสายล่าครับ
เจ็บไหม
ไก่คนน่ากินครับ เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
เจ็บไหม เจ็บไหม